สวัสดีครับ ผมเติ้ล เอ อี นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมในการทำการตลาดนะครับ ชื่อโปรแกรม Ai Roboform นะฮะก็เป็นโปรแกรมนะครับที่น่าใช้ตัวหนึ่งมากๆนะครับ ประโยชน์ของโปรแกรม Ai Roboform นะครับ ก็เราสามารถที่จะเรียกนะครับเว็บไซต์ตรงนั้นเนี่ยนะครับกลับมาได้นะ โดยสมมุติว่าถ้าเกิดวันนี้เพื่อนๆเนี่ยนะครับไปโพสต์เว็บบอร์ดหรือว่าโพสต์กระทู้นะแล้วปรากฏว่านะครับอยากกลับมาโพสต์ใหม่เนี่ยนะครับเจ้าโปรแกรมตัวนี้นะครับสามารถที่จะบันทึกนะครับข้อความบันทึกเว็บไซต์เหล่านั้นเนี่ยได้นะครับทำให้เราเนี่ยนะครับไม่ต้องเสียเวลาที่จะไปเรียกใช้งานเว็บไซต์ตรงนั้นเนี่ย มาอีกเลยนะครับ เราสามารถเรียกใช้งานได้ในโปรแกรมตัวนี้เลยนะครับ ยกตัวอย่างครับอย่างเช่น สมมุติว่าผมจะไปโพสต์ที่สนุกนะฮะอ่าผมเลือกมานะครับ ตรงนี้นะฮะ อ่านี่แสดงตัวอย่างนะครับผม เห็นไหมครับ มันจะเข้ามาที่หน้าประกาศโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เพียงแต่ผมก็เลือกประกาศเท่านั้นเอง แล้วก็ไปโพสต์ได้เลยนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เรานะครับทำงานได้เร็วมากๆ แล้วเราก็สามารถที่จะไปประยุกต์ใช้นะครับ การโพสต์เว็บบอร์ดนะครับ การโปรโมทเว็บนะครับกับ Social Bookmark ได้ด้วยนะฮะ ซึ่งตรงนี้เป็นโปรแกรมที่ดีมากๆเลยนะครับ อ่านะฮะ เดี๋ยวการติดตั้งเนี่ยนะครับ ติดตั้งง่ายมากครับ เพื่อนๆนะฮะดาวน์โหลดโปรแกรมด้านล่างวิดีโอนี้แล้วก็สามารถที่จะนำไปติดตั้งได้เลยนะครับ ผมจะสอนการใช้งานก่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนนะฮะเมื่อติดตั้งโปรแกรม Ai Roboform ไปแล้วนะครับ ใช้งานไม่เป็น เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าจริงๆแล้ว Ai Roboform เนี่ยใช้งานอยู่กี่เมนูนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ Ai Roboform ใช้งานอยู่ สอง เมนูเท่านั้นก็คือเมนู Login นะครับ แล้วก็เมนู Save นะฮะอ่ะทีนี้เรามาดูกัน ผมจะเข้าไปที่ Google นะฮะ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ผมเข้ามาที่ Google นะฮะ แล้วผมก็จะบันทึกเว็บไซต์ Google เอาไว้นี่แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะบันทึกเว็บไซต์ Google ไว้นะฮะ อ่ะก่อนที่จะบันทึกนั้นนะครับ ผมขอ ขอพิมพ์ keyword ไปด้วยแล้วกันนะครับ business online นะครับ ขอพิมพ์ business online ไปด้วยแล้วกัน อ่าเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วทีนี้ในกรณีทุกๆครั้งนะครับที่เราต้องการที่จะเซฟนะครับ เราก็กดเซฟตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นเราต้องการเซฟหน้านี้เอาไว้ใช่ไหมครับ เพื่อที่เราจะเรียกกลับมาใช้ใหม่เนี่ยนะฮะ เราก็กดเซฟเอาไว้เลย นะฮะอ่าอย่างสมมุติว่าผมจะ search คราวต่อไปคำว่า business online อีกนะครับ ผมก็เซฟผมผมก็เซฟตรงนี้เอาไว้นะครับ ให้ให้เรากดเซฟเลยนะครับ และตรงในส่วนของตรงหน้าตรงนี้นะครับ ผมขอแนะนำนิดนึง โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆติดตั้งโปรแกรมนะครับ มันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้ เพื่อนๆสามารถที่จะสร้างโฟลเดอร์ได้นะครับ โดยกด new folder แล้วก็เราสามารถตั้งชื่ออ่าผมสมมติผมตั้งชื่อ Google แล้วกันนะครับ ผมก็เลือกหมวด Google นะครับ ไว้มาที่หมวด Google นะ เพราะว่าสาเหตุที่ผมสร้างโฟลเดอร์เนี่ยนะครับ เพราะว่าเพื่อที่จะให้นะครับงานของเราเนี่ยนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ ไม่สเปะสปะนะครับ แล้วผมก็กด save ถ้าผมนะครับไม่กดสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมางานจะเป็นยังไงครับ งานมันก็จะเรียงมาอย่างนี้แหละครับ เห็นรูปดาวไหมฮะแต่ถ้าเกิดผมสร้างโฟลเดอร์ไว้เนี่ย มันก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น แล้วเราสามารถที่จะเก็บ list โปรแกรมได้เป็นร้อยเลยนะฮะ อ่า แล้วสมมุติว่าถ้าผมจะใช้เรียกมาใช้งานเนี่ยนะครับ ผมต้องทำยังไงบ้าง เปิดหน้าเปล่าๆขึ้นมาหนึ่งหน้าครับ แล้วก็ไปที่เมนู Login นะฮะ เลือกที่เราที่ที่เราเซฟไว้นะครับ แล้วก็กดคลิกขวานะครับที่ชื่อเว็บที่เราเซฟไว้เมื่อสักครู่นี้ แล้วก็กด go and fill ครับ อ่า เรามาดูกันนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะมาหน้าในส่วนของอ่า Google นะฮะ แล้วก็ใส่ keyword ให้เราเรียบร้อยเลยนะ เช่นเดียวกันครับ วิธีนี้เพื่อนๆสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้กับเว็บไซต์ เว็บโปรโมทนะครับ เว็บลงประกาศอย่างสนุกนะครับ หรือเว็บ social bookmark อื่นๆได้นะครับ เพียงแค่ใช้ สอง เมนูนี้เท่านั้นเองนะฮะ ไม่ต้องไปใช้เมนูเมนูอื่นให้มันเพิ่มแล้วก็ให้มันสับสนมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ เท่านี้ครับง่ายๆ เทคนิคการใช้ Ai roboform ของผมนะ ขอให้เพื่อนๆนะครับนำประโยชน์ตรงนี้ไปใช้กับธุรกิจของเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ กรุณาแสดงความคิดเห็นนะครับ ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็พบกับผมเติ้ล เอ อี ได้ใหม่นะครับ กับเทคนิคดีๆนะครับ สิ่งดีๆที่จะคอยมาแบ่งปันเพื่อนๆอยู่ตลอดเวลานะครับ และพบกันที่ความสำเร็จและร่ำรวยครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ชมวิดีโอนี้ครับ สวัสดีครับ